จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านเพราะเงินเดือนมากเกินไป อันนี้ก็เป็นคำถามของลูกค้านะคะ ซึ่งทักมาหาพี่หน่อยเนี่ยมีคำถามสดๆร้อนๆเลยเรื่องของเอ๊ะพี่หน่อยหนูงงมากเลยอ่ะเงินเดือนเยอะมากเลย แต่ไฟแนนซ์บอกว่าจัดไม่ผ่านนะคะ ให้เหตุผลว่าเงินเดือนมากเกินไปไม่สัมพันธ์กับอาชีพ ทีนี้มันก็เลยมีคำถามว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยเงินเดือนเยอะๆเนี่ยมันน่าจะกู้ผ่านไม่ใช่หรอ แล้วทำไมไฟแนนซ์ถึงปฏิเสธเคสออกมาเหตุผลเพราะเงินเดือนมากเกินไปนะคะ ใครอยากรู้นะคะมาฟังไปพร้อมๆกันนะคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ พี่หน่อยได้คำได้คำอ่าพี่หน่อยได้ทำการถามลูกค้ามานะคะว่าลูกค้าเคสนี้ทำอาชีพอะไรทำไมเงินเดือนเยอะจังเลยนะคะ ตามหนังสือรับรองเงินเดือนเนี่ยระบุอยู่ที่ สามหมื่น บาท โอ้โห เงินเดือนเยอะมากเลยนะคะ ก็ซักไซไล่เลียงถามลูกค้า เคสนี้ลูกค้าเป็นแม่บ้านนะคะ อยู่โรงงานเล็กๆนะคะ ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะคะ รับเงินสดประกันสังคมก็ไม่มีนะคะ ไปเช่าซื้อยื่นกู้รถมือหนึ่งนะคะ ราคาอยู่ประมาณ แปดเก้า แสนนะคะ ค่างวดอยู่ประมาณ หมื่นสอง หมื่นสาม โดยเฉลี่ยนะคะ ทางลูกค้าเนี่ยแจ้งว่ารายได้จริงๆเนี่ยรับอยู่แค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองค่ะแต่จะยื่นกู้รถป้ายแดงนะคะ เซลล์เล็งเห็นว่ารายได้ไม่พอ ถึงแม้จะเอาคน ค้ำหรือคนกู้ร่วมมารวมก็ยังไม่พออยู่ดี จัดการเลยค่ะ เปลี่ยนแปลงเอกสารใหม่ จัดมาให้เลย สามหมื่น บาทนะคะ หนังสือรับรองตำแหน่งแม่บ้าน สามหมื่น บาทค่ะ ทำเอกสารให้เรียบร้อยนะคะ ส่งเข้าไฟแนนซ์ไปป้าง ไฟแนนซ์ปฏิเสธเคสออกมาแจ้งว่ารายได้ไม่สัมพันธ์กับอาอาชีพนะคะ ซึ่งลูกค้าก็งงว่าเอ๊ะพี่หน่อย เซลล์บอกผ่านแน่ผ่านแน่ยังไงก็ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมมันถึงปฏิเสธออกมาได้ หนูเองก็ไม่ได้ติดประวัติอะไรเครดิตหนูก็ปกติดีทุกอย่าง ลูกค้าที่ฟังมาถึงตรงนี้พอจะนึกออกไหมคะว่าทำไมแบงค์ถึงปฏิเสธเคสออกมา เพราะในความเป็นจริงอะค่ะตำแหน่งแม่บ้าน บริษัทไม่ได้ใหญ่โต ประกันสังคมก็ไม่มี รับเป็นเงินสด เอกสารไม่มีอะไรแสดงได้เลย มีแค่หนังสือรับรองเงินเดือนใบเดียว เปลี่ยนแก้มา สามหมื่น บาท แบงค์ไม่เชื่ออยู่แล้วค่ะ แบงค์ไม่เชื่อเลยว่าแม่บ้านจะได้รายได้ถึง สามหมื่น บาท เราทำงานแทบตายเงินเดือนยังไม่ถึง สามหมื่น เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะคะ ลูกค้า การยื่นกู้ไฟแนนซ์สำคัญ และการเจอเซลล์ที่ดีสำคัญด้วย ถ้าคุณดูแล้วไม่ make sense นะคะ เจอเซลล์ปรับแก้เอกสารแบบนี้มันเวอร์จนเกินความจริงเกินไป อย่าตัดสินใจยื่นกู้เด็ดขาดนะคะ ไม่ฉะนั้นคุณจะตกเป็นเหยื่อของเซลล์กลุ่มนี้ และสุดท้ายค่ะ ก็จัดไม่ผ่านนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเหตุผลที่จัดไม่ได้อาชีพรายได้ไม่สำคัญกัน แบงก์ก็ไม่ปล่อย เพราะฉะนั้นก่อนจะยื่นกู้ซื้อรถยนต์ ศึกษาข้อมูลคนขายให้เยอะๆนะคะ